เหลือ
ไหนนั่นสีอะไร โอเค ใส่ช่องเดียวกันนะ สีเหมือนกันใส่ช่องเดียวกันลูก ไหนใส่ดิ โอเค ไหน โอเค ถูกต้อง มีสีอะไรอีก นั่นสีเดียวกันหรือเปล่า ถ้าคนละสีคนละช่องลูก อ่ะช่องอื่นวางช่องอื่น เออ วางช่องอื่น
สีบู
สีม่วง โอเค
มู สีบู
สีบลูอ่ะสีบลูไว้ช่องไหน ช่องไหนก็ได้ลูก โอเค อ่ะ ไหนมามีดูดิถูกเปล่า โอเค
สีบู
โอเค ถูกต้อง อ่ะ
นี่
อ่ะ วางสิลูก
สีขาว
สีขาววาง โอเค สีอะไรอีก สีเขียว
สีเขียว
โอเค สีอะไรอีกลูก
สีส้มมี
สีส้มมี โอเค
สีส้ม
นั่นสีอะไร
สีดำ
สีดำเก่งลูก
สีดำ
สีอะไรลูก
เก้า
สีน้ำตาลลูก
ดำสีบู
สีชมพู คนละเฉด คนละเฉดลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เหมือนกันต้องวางคนละช่องถูกต้องลูก
มี
โอเค โอเค เหมือนกัน โอเค good boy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  ไหนจะหมดยัง
ไม่หมด
ยังไม่หมดเลย good boy เก่งอ่ะ
นี่ปอมปอม
ปอมปอมใช่ อันไหนไว้ช่องไหน สีฟ้าไว้ช่องไหนลูก ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
หมดหมดแด
ยังไม่บอแบเลยยังมีอยู่ ยังไม่บอแบเลยสีดำก็ยังไม่หมด สีฟ้าไว้ช่องไหนดีลูก เดี๋ยวจับคู่กันไว้ในถาด เออ ถ้ายังไม่มีก็ไว้ช่องใหม่สิลูก
นี่
Good boy yes Good boy yes Good boy yes
มาเน็กมา
อ่า มานิดมา เอาเร็วเร็วลูก